เอ้า เจอเจ้าของเขา เจอเจ้าของเขานอนเฝ้า ว้าย นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว เห็นแล้ว รอยเขาเหยียบ นี่ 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 โอ้ เขี่ยต้นใบไม้มันเยอะเนาะ
ใบไม้หลาย
โอ้ย ใบไม้หลายนี่ ได้แล้วจ้า ว้าว นี่ ตาไหมเจอแล้ว กำลังงาม งามๆ เลยจ้า นี่ วันนี้ตายายสายลุย อุ้ย ดอก อุ้ย นี่ ตายายสายลุย มาหาเห็ดละจ้า วันนี้ อุ้ย นู่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ เก็บไปเลย นี่ โอ้ หมานๆ แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ เนาะ ตัดตีนเข้าไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่า นี่ นี่ อีกดอกหนึ่ง เอ้ย นี่ ว้าว นี่กำลังงามเลย นี่ตายายสายลุย ได้มาให้ดูกันเนาะ หาเห็ดหน้าม่อมเด้อจ้า ป่าแถวๆ บ้านนี่แหละ นี่ ได้เนาะ เริ่มหมานแล้วจ้า ผลงานวันนี้ ตายายสายลุย นี่ ได้เห็ดมาแล้วจ้า ส่ำนี้ละจ้า พอได้ป่นเนาะจ้าเนาะ นี่ พอได้แกงกินข้าวเที่ยงแหละพี่น้องเอ้ย